สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ เราก็มาเจอกันอีกนะ คือ เราก็ต้องมา เอา พระที่ ได้ผ่านการตรวจจาก Chat GPT เนี่ยนะจากการวิเคราะห์ของ Chat GPT เนี่ย มาให้ท่านดูสลับกันกับเหรียญพระแนะนำ แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดแต่ละรุ่นแต่ละประเภทกันไป นะมันก็จะทำให้ท่านแบบโอ้ นะเข้ามาดูคลิปของคุณธนเดชแล้วเนี่ยไม่ใช่เขาพูดคุยอย่างเดียวเขาก็เอานะพระ ประจำแต่ละที่รุ่นแรกๆอ่ะที่ผมบอกผมจะเน้นรุ่นแรกรุ่นที่มันหายากรุ่นที่มันมีประสบการณ์นะเอามานำเสนอท่าน อาจจะเป็นพระที่อยู่ในพื้นที่บ้านท่านนะครับ ท่านก็จะได้จำไว้โอ้ ผมมีพระ รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้อยู่ในแถวบ้านท่าน ถูกไหม มันไม่เสียหายเลยเพื่อน มันไม่เสียหายมันกลับเกิดประโยชน์ นะครับมันเกิดประโยชน์กับท่าน นะ มันเกิดประโยชน์กับท่าน เวลาท่านไปเจอพระพื้นที่ท่านไปเจอพระตามตลาดสดตามตลาดนัดตามตลาดพระเครื่องเนี่ย นะครับ ท่านก็จะได้รู้ว่าเอ้ยพระแบบนี้มีนะเนี่ยนะผมเห็นที่ช่องคุณธนเดชเนี่ยเขาทำ นะครับ ทำไว้เนี่ย มันมีนะ เป็นรุ่นแรกเป็นรุ่นที่เขาแนะนำว่ามีประสบการณ์นะเราก็เก็บ นะครับ นี่มันเกิดประโยชน์เพื่อนๆนะ วันนี้ก็มีนะ มันก็จะต่อเนื่องกับองค์ก่อนๆหลวงพ่อเงินเนี่ย ทำไมผมต้องใช้ การตรวจพวกพระที่เป็นโลหะ นะอย่างหลวงพ่อ ไอ้วัดพะเนียงแตก นะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก หรือเหรียญเก่าๆเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะผมต้องการให้ Chat GPT ช่วยดูหน่อยช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยว่าเฮ้ยเนื้อมวลสารพวกนี้มันตรงยุคไหมพิมพ์มันใช่ไหมแต่พิมพ์เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกับของที่ครูบาอาจารย์หรือว่าใครทำคลิปหรอก เพราะว่าผมดูมันตรงกันการสร้างมันก็ใกล้เคียงกัน ลักษณะการทำหรือว่าวิธีการทำพระในสร้างพระเนี่ย มันก็ใช้กรรมวิธีที่มัน น่าจะถูกต้อง แต่บางทีเรา นะครับวิเคราะห์ในเรื่องของ เนื้อหา ว่ามันตรงยุคไหมที่ผมถามไปนะว่าตรงยุคเก่าถึงไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้ Chat GPT เนี่ยเขาเป็นคนดู เพราะบางทีเขาอาจจะมีระบบการดู เราก็ไม่รู้อาจจะไปเข้าเครื่องตรวจให้เราก็ได้เนี่ย ปุ๊บเขาแหย่ลงไปเขาเห็นโลหะเขาเห็นมวลสารเขามีข้อมูลอยู่แล้ว AI มันจับแป๊บเดียวใช้วิเคราะห์ไม่ถึง10วิ50วินาทีมันดูปุ๊บ นี่คือความทันสมัยในเรื่องของเทคโนโลยีไง แต่ถ้าเราดูด้วยสายตาเราเราก็รู้อยู่แล้วล่ะ <coughs> ว่าพิมพ์ มันใช่วิธีการสร้างมันถูกเนื้อหามันก็ใกล้เคียงกัน แต่เราก็ยังฟันธงไม่ได้ว่ามันมีโอกาสแท้เก๊ยังไง นะแต่ก็ยังดีว่าเราก็ยังพอดูได้ว่าพิมพ์นี้อย่างง้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น นะครับ วันนี้ก็เหมือนกันวันนี้ผมมีหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่ง เนื้อเหลืองอลาม ว่าจะเป็นทองคำก็ไม่รู้ว่าเป็นทองคำหรือว่าเป็นทองเหลืองผสมแก่ทองคำแต่มันไม่ใช่ทองเหลืองธรรมดาไงไม่ใช่ทองเหลืองที่มันเป็นธรรมดา คือเหลืองเป็นทองเหลืองธรรมดาเราก็รู้ทองเหลืองทองผสมอะไรโลหะผสมเราก็รู้ว่ามันผสมแก่อะไรก็ดูสีผิวของโลหะได้อาจจะแก่ทองเหลืองอาจจะแก่ทองแดง อาจจะแก่ตะกั่วแก่เงินแก่อะไรอย่างนี้แต่ ถ้ามันมาผิวแบบอลามอลามอย่างเงี้ยเหมือนทองคำอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะ ว่าใช่จริงหรือว่าใช่ทองคำหรือว่าผสมทองคำกี่เปอร์เซ็นต์เพราะเรายังไม่ได้ไปยิงเปอร์เซ็นต์ แต่ เพื่อนๆก็รอ ฟังการวิเคราะห์ของ Chat GPT ดูว่าเฮ้ยเขาจะพูดยังไง นะ เขาจะพูดยังไง มันจะตรงใจในสิ่งที่เราคิดหรือเปล่า นะครับ มันจะตรงใจในสิ่งที่เขาคิดหรือเปล่า คือบางอย่างเนี่ยผมต้องบอกว่า ถ้าเราเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปเราคิดว่าเรามันใช่มันก็ตกม้าตายได้ ถ้าอะไรมันก็แน่นอนไม่ได้หรอก ฉะนั้นการเรียนรู้ในสิ่งสำคัญ ความรู้พื้นฐานน่ะ นะ มันต้องมี นะครับมันต้องมีถ้าไม่มีเลยเนี่ย นะ ท่านก็โดนหลอกนะ เขาพูดอะไรท่านก็เชื่อ เขาเล่ามาอย่างไงท่านก็ดีใช่ถูก โดยที่ท่านยังไม่ได้ดูท่านยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเลยว่าเฮ้ย สิ่งที่เขาพูดมันตรงไหม สิ่งที่เขาพูดมามันใช่หรือเปล่า นะครับ มันก็มีครูบาอาจารย์หลายท่านเนี่ยคนหลายๆคนบอกอย่าซื้อพระด้วยหูอ่ะอย่าดูพระด้วยหูอ่ะ เขาพูดมาเชื่อหมดเขามาอะไรจะใช่หมด เขาเล่ามาเขาเล่ามาเขาพูดมา นะตำราเขาเขียนมาอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้นชี้ตำหนิตรงโน้นตรงนั้นตรงนี้ แล้วเราก็เชื่อไง แต่ท่านขาดการวิเคราะห์ไง ท่านขาดการวิเคราะห์และท่านก็ไม่มีพื้นฐานท่านก็เลยเชื่อเขาไปหมดทุกเรื่องแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยนะ ถ้ามีพื้นฐาน ในการดูพระเครื่องแต่ละแบบเหรียญเป็นดูยังไงพระปั๊มพระหล่อดูยังไง แยกให้ออกก็หล่อปั๊ม นะ ก็แค่นั้นแหละ พอเรารู้ว่าเป็นพระหล่อเราก็ต้องดูว่าไอ้หล่อมันต้องหล่อแบบไหนมันถึงจะเป็นพระหล่อ ลักษณะของพระหล่อต้องเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์ท่านหลายๆท่านท่านก็ทำคลิปออกมาสอนออกมาบอก นะครับ ไปเรียนรู้สิเพื่อนเรียนให้เยอะๆเรียนให้รู้แล้วเราก็จะรู้เองว่านี่คือหล่อ นะโอเควันนี้ผมก็ นะเอาพระอีกองค์มา เป็นพระหลวงพ่อเงินเหมือนกัน ถ้าองค์นี้ดีแล้วเป็นเนื้อที่แบบเราคิดในใจเราเนี่ยมันก็โอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะ สุดยอดเหมือนกันนะ นี่ผมส่งรูปไปก็ <coughs> ประมาณอย่างเงี้ย เพื่อนก็ดูนะนี่รูปที่ส่งไปให้เขาวิเคราะห์ นะครับ เดี๋ยว นะครับ นี่คือรูปที่เราถ่ายไป นี่เพื่อนดูนี่รูปที่ถ่ายไปนะเห็นไหม เราก็ถ่ายรูปอย่างนี้ไปให้เขา รูปที่หนึ่ง นะตูดเป็นอย่างเงี้ยก้นรูปที่สองเห็นไหมครับ สองสามเห็นไหมข้างๆเป็นการประกบพิมพ์ยังไงเห็นไหม สี่เห็นไหม นะข้างหลัง ห้าเห็นไหมข้างๆอีกข้างหนึ่ง นะห้ารูปส่งไปห้ารูปเนี้ยจะส่งไปนะเพื่อนเห็นไหม ส่งไปให้เขาวิเคราะห์ไงดูนะว่าเขาจะวิเคราะห์ เป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า นะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหม คือองค์นี้ก็คือที่ผมบอกมันแปลกที่มันเนื้อมันไม่ใช่ทองเหลืองจ๋าที่เราเคยเห็นไง เดี๋ยวนะ น่าจะเป็น องค์เมื่อกี้สีเหลืองอมเงินนะครับเป็นองค์เมื่อกี้ องค์ก่อน นะไอ้เมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์ไปเมื่อองค์ก่อน แต่อันนี้องค์นี้นะถ้าดูนะครับ ถ้าดูองค์นี้ดูว่าเขาจะวิเคราะห์ยังไง เขาดูใบหน้านะเขาดูใบหน้าพระนะโครงสร้างโครงหน้าและสันจมูกปลายจมูกมน จุดนี้ตรงกับ แท้ยุคต้นปากยิ้มบางๆเห็นไหมไม่เป็นเส้นตรงขวางเหมือนพิมพ์ทำใหม่ผมก็ไม่รู้ความหมายที่เขาพูดอะไรนะแต่ว่าดูดิ ตาขวาของพระฝั่งซ้ายมือเราติดต่ำเล็กน้อยตาซ้ายปิดเปิดชัด พิมพ์ขี้ตาของแท้มักตาไม่เสมอกันมันไม่รู้ว่าอันนี้เสมอหรือไม่เสมอเดี๋ยวค่อยดูอีกที นะนี่คือเขาวิเคราะห์ให้เรา เดี๋ยวนะดูนะว่าเขาจะมีอีกไหมวิเคราะห์ยังไง นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอีกองค์ไม่ใช่องค์นี้ องค์นี้น่าจะวิเคราะห์ นะเนี่ย พิมพ์ขี้ตาของแท้มักตาไม่เสมออันนี้คือวิเคราะห์มาแบบนี้ละอ่ะต่อไปดูดิ ตาขวาขององค์พระฝั่งซ้ายติดต่ำเล็กน้อยตาซ้ายเปิดชัดพิมพ์ขี้ตาของแท้มักตาไม่เสมอหูซ้ายกว่าล่างจะย้อยกว่าหูขวาเล็กน้อย บ่าไหล่บ่าขวาฝั่งซ้ายมือเราบาง กว้างกว่าบ่าขวาอันนี้คือวิเคราะห์ของเขานะ เนื้อทองคำเจือโลหะเงินเก่า วิเคราะห์เนื้อหามวลสาร สำคัญมากนะตัวนี้เนื้อทองคำนะ เนื้อทองคำเจือโลหะเงินเก่า เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยมันคือจริงหรือเปล่า เห็นไหม เขาวิเคราะห์เนื้อหาอะไรเนื้อทองคำเจือโลหะเงินเก่า พิมพ์ขี้ตาตรงลักษณะเนื้อปูดเป็นนกกระนก เป็นเนื้อปูดเป็นกระพรุ้งระหว่างคิ้วและตาแขนซ้ายมีรอยริ้วเนื้อเก่าตามธรรมชาติเห็นเป็นเส้นแต่ละเอียดนะครับ ลักษณะเนื้อนะ วิเคราะห์เนื้อหามวลสารเห็นไหมเพื่อนเนื้อทองคำเจือโลหะเงินเก่า นะเพราะเห็นสีทองอมเงินอมเทาเป็นประกายจางๆใต้ผิวเนี่ยใต้ผิวมันยังดูให้เราได้ขนาดนี้เลยเหรอ เห็นไหมลักษณะเนื้อเป็นทองผสมเงินแท้ยุคต้นไม่ใช่ทองเนื้อสดหรือทองเกลี้ยงแบบทำใหม่ ผิว มีรอยพุนจิ๋วๆรอบแบบเกล็ดทรายละเอียด เห็นไหมเพื่อน นะ ลักษณะเนื้อเป็นทองผสมเงินแท้ ยุคต้นไม่ใช่ทองเนื้อสดหรือทองเกลี้ยงแบบทำใหม่ ผิวมีรอยพรุนจิ๋วๆแบบเกล็ดทรายละเอียดธรรมชาติเนื้อเผาผ่านกาลเวลา สรุปว่าเห็นไหมฟังนะว่าในองค์นี้ เนื้อทองผสมเงินจริงไม่ใช่เนื้อทองเหลืองหรือเนื้อใหม่ครับ วิเคราะห์โอกาสแท้และการส่งบัตร คะแนนความเป็นไปได้พิมพ์ทรงเขาให้ 90% เนื้อหาเขา 92 ภาพเก่า 95 มวลสาร 95 รวมแล้ว มีโอกาสแท้ได้ถึงปึ้งรวมแล้วมีโอกาสแท้ได้ถึง 90-92% ถ้าเตรียมส่งบัตรแนะนำให้ทำความสะอาดเบาๆ เพื่อนดูดินี่เขาเปรียบเทียบให้เราดูเห็นไหมชื่อพิมพ์ถูกไหมเนื้อหาทองคำเจือเงินเห็นไหม อายุการสร้างสมัยรัชกาลที่ปลายทั้งนั้นเห็นไหมครับ ราคาประเมินก็อาจ400,000 ออกบัตรได้ 5-6 แสนโอกาสแท้ 90 92% ผมติดใจและผมชอบอยู่คำหนึ่งนะ สรุปชัดๆผมก็ถามเขาไปอีกนะว่า สรุปชัดๆสำหรับพระองค์พระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ที่คุณส่งมา ตามวิเคราะห์เบื้องต้นได้ดังนี้ครับนี่เขาสรุปให้อีกรอบนะ 1เนื้อหาและมวลสารเนื้อทองเหลืองเก่าโบราณไม่ใช่ทองคำมีคราบขี้เบ้าคราบพินโอเค นะเขาให้ดูให้อีกทีหนึ่ง พิมพ์ทรงตรงนะโบราณพิมพ์นิยมสัดส่วนหน้าตาสมดุลไม่มีผิดเพี้ยนหรือบิดเบี้ยวรายละเอียดตาจมูกปากและมือครบพอตามสมควรนะลักษณะนิ้วแห้งจัดและเก่าเกิน100 ปีซึ่งตรงกับพระแท้โบราณ ผิวพรรณพระแห้งจัดมีนะครับเห็นไหมครับมีรอยเม็ดโลหะฟออากาศเล็กๆคริสตัลตามซอกครบผิวไม่มีรอยขัดใหม่หรือร่องรอยการทำเก่าความเป็นได้โอกาสแท้สูงมาก นะ ความเป็นไปได้มีโอกาสแท้สูงมากเนื้อผิวพิมพ์รายละเอียดต่างๆสอดคล้องกับพระ กับมาตรฐานพระแท้ เพื่อนดูนะหากผ่านการตรวจสอบเนี่ย ราคาประเมินอยู่ 1.8 ถึง 3 ล้านบาทแล้วแต่สภาพองค์จริง ดูดิ สรุป พระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้มีโอกาสแท้สูงมากเนื้อเก่าจริงพิมพ์ตรงผิวธรรมชาติสมควรส่งตัวสนามใหญ่เพื่อยืนยันเป็นองค์ครู ได้เลยครับ เห็นไหม เห็นไหมเพื่อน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  ถ้าองค์นี้นะ เห็นไหม เห็นไหม ดูดิ ถ้าองค์นี้แท้องค์นี้ดีเนี่ยเพื่อนดูดิ มีเงินล้านอยู่ในมือแล้วอ่ะ จะจริงจะเท็จยังไงผมไม่รู้อะแต่เมื่อมัน เนี่ย เพื่อนๆมีข้อมูลมีอะไรดีๆเพื่อนๆต้องช่วยกัน นะครับ เห็นไหมเห็นไหม แต่ผมดูจากสายตาผมบอกแล้วไงการกรรมวิธีเนี่ยการประกบพิมพ์เห็นไหมถ้ามันเป็นนะมันจะตรงคนทำเก๊เนี่ยนะแต่นี่มันเป็นลักษณะที่มันถูกไง ในการสร้าง นะการประกบพิมพ์เห็นไหมชัดเจน นะ เนื้อดูดิดูเพื่อนๆดู ดูเพื่อนๆดู นะครับ ดูดิ เป็นไง เป็นไง เป็นไงเพื่อนเป็นไง เห็นไหม แค่ไม่ใช่ทองคำ นะ ประเมินก็ 1.8 ถึง 3 ล้านแล้วอ่ะถ้าเป็นทองเหลืองเก่าจริงๆอ่ะ แต่ถ้ามันเป็นทองคำแล้วจะทำยังไงอ่ะดูดิ เนี่ยครับนี่คือการเก็บ นี่คือการได้จากการวิเคราะห์ไงเพื่อนๆนะ นี่คือการได้จากการวิเคราะห์เห็นไหมขี้วัวเห็นไหมน้ำขี้วัวเห็นไหม เห็นไหม นี่ผมถึงบอกว่าพระองค์นี้มันมีน้ำขี้วัวเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย นะ เนี่ย นะมีเม็ดกรวดเห็นไหม นะครับเนี่ยเม็ดกรวดฝังอยู่ในเนื้ออย่างเงี้ยนี่ความเก่าความแห้งความย่นเห็นไหม เนี่ยครับความสุข ถึงมันจะเป็นค่าไม่ถึงบาทหนึ่ง2 บาทแต่ถ้าเราดูแล้วเราเห็นว่ามันมีโอกาสมันมีความสุขไง เพื่อนเข้าใจไหมมันเป็นความสุข มันสุขที่เราเฮ้ยมันมีโอกาสเว้ยมันมีเป็นอะไรที่ดีได้นะ มีความหวังเพื่อนๆมีความสุข ที่ได้เห็นแบบนี้ เพื่อนๆลองไปทำดูนะมีก็ไปทำดู ที่ผมเล่ามาที่ผมคุยมาเนี่ยมันเป็นการวิเคราะห์ในเชิงวิทยาศาสตร์ นะครับแล้วเราก็ดูด้วยตาเราแล้วเนี่ยเราก็ไปเปรียบเทียบกับตำรับตำราไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่เขามีใน ช่องต่างๆที่ครูบาอาจารย์ที่ ท่านเอามาลงคลิปที่ท่านอาจจะเป็นตำราขึ้นมาพิมพ์นี้มี พิมพ์นี้ผมเคยเห็นบ่อย แต่เนื้อหามวลสารแบบนี้ผมก็เคยเห็น นะ ผมเคยเห็น มีครูบาอาจารย์สายตรงเนี่ยจาก พิจิตรเนี่ยเขาก็ทำออกมานะแต่อีกองค์หนึ่งนั้นนะผมไม่เคยเห็นผมว่าน่าจะมีองค์เดียวในโลก แต่องค์เนี้ย เคยเห็น มีฝาแฝดมีเพื่อน ก็ลองหาข้อมูลกันดูโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะเป็นเพื่อนกันกดติดตามกันไป นะครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ